จึงเกี่ยวครับ
คือ ตามมากระทันหันแล้วครับเนี่ยเขายังทันแจดีเลยครับเนี่ย
นี่บ่
ต้องรีบเก็บเกี่ยวครับท่านั้นจะบ่ได้เลย
เขาเกี่ยวไรไปไหนนี่จักไร
รุ่นนี้ก็ตกประมาณ2 ไร่กว่าๆครับ
อ๋อ มันบ่ทันเกี่ยวนี่เกี่ยวไปเพื่อจังบัดนี้
เอาไปไว้ได้เท่าไรก็เอาครับเรียกให้
อืม ย่านน้ำแม่นบ่ย่านน้ำมัน
ครับจานน้ำดีกว่าบ่ได้
ตอนนี้ก็เริ่มเกี่ยวแล้ว
ครับเริ่มเกี่ยวแล้ว สงสัยจะได้แค่นี้ละมั้งเนี่ยน้ำเนี่ยมันมาหลายแล้วครับ
ตอนนี้น้ำมาหลายแม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อ
มันก็จะใกล้จะพอแล้ว
น้ำหยังครับน้ำมาจากไสนี่
น้ำมาจากน้ำสีครับ แม่น้ำชีมัน ล้น
โอ้แสดงว่าตอนนี้น้ำซี่ขึ้นแม่นบ่
ครับน้ำชีขึ้น
ปกติมันถ่วมมาสุปี
ท่วมทุกปีครับสองปี3 ปีนี่แหละครับที่
ก็เลยบ่ได้หยังเขาก็บ่ได้
ครับปีที่แล้วหนักกว่านี้แต่ว่า ปีที่แล้วมันมา ประมาณช่วงนี้แหละครับ
อืม
แต่ปีที่แล้วหลายคนนี้
อืมครับ
ครับ
มันมี เดี๋ยวสิไปอยู่ หาได้ปลาซิวข้างทางสิซื้อเขาเจ้าไปให้แม่หมกให้นะ
ปลา
ประกาศที่ไหนนี่
ว้ายโอ้ย ลงมีไหมดิตอนเด็กน้อยมันคือ ของเรามีไหม
กูละมึงกูสาวจ้องมาหาเจนัก